เอ๊ะ นี่คือผ้าที่ทำมาจากสีครั่งเหรอเนี่ย แม่คะ แล้วครั่งมันคืออะไรเหรอคะ
ครั่งคือยางที่ถ่ายออกมาจากตัวครั่งเพื่อห่อหุ้มให้เป็นเกราะป้องกันจากอันตราย ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ตามกิ่งไม้บนต้นจามจุรี
ขั้นตอนในการทำมีอะไรบ้างคะ
ขั้นตอนการเตรียมครั่ง 1. ล้างครั่งดิบ 2. นำครั่งมาต้ม 3. กรองสิ่งเจือปนออก ขั้นตอนการย้อมสี ต้มน้ำที่เติมกรดธรรมชาติเพื่อให้สีแดงออกมา กรองสีที่สกัดให้สะอาด
จุ่มผ้าลงไปในน้ำครั่ง แช่ไว้จนกว่าจะได้สีที่ต้องการ ล้างผ้าให้สะอาดและนำไปตาก
มีตัวอย่างไหมคะแม่
นี่คือตัวอย่างจ้า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการ์ตูนของพวกเรา ได้ความรู้เยอะกันแค่ไหน อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ และสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ จัดทำโดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/6 โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ 1. นางสาวณัชยาชัยวัน เลขที่ 18 2. นางสาวพิชเนตร จันนฤกุล เลขที่ 27 3. นายธนวิทย์มูลเกต เลขที่ 28 4. นางสาวกนภัทรวงศ์วัน เลขที่ 19 5. นายวรพัฒน์วรพัฒน์ก่อ เลขที่ 35 6. นางสาวธัญพรนุชนิยม เลขที่ 36 7. นางสาวชนลิน อินทนนท์ เลขที่ 37 8. นางสาวเบญญาภาชัยวงศาย เลขที่ 38 9. นางสาวภัทรวดี วชิระอังกูล เลขที่ 39 และ 10. นางสาววรัทยาแดงทอง เลขที่ 40 ค่ะ